สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังจะเข้ามาดูนะคะมือนิกากับพบพอกับช่อง AEMMY CHANNEL อีกแล้วนะคะมือนิกาเข้ากลับมาเบิงนะคะเนาะบรรยากาศการลงบล็อกเวทีครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราได้ซ้อมกันเหน็ดเหนื่อยมานะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนนะคะ เกือบจะ1เดือนแล้วนะคะ ที่เราซ้อมมานะคะเนาะ วันนี้ก็ลงบล็อกเวทีวันแรกนะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังจะเข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องเอมจะพามาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในการลง blocking นะคะ สู้ๆนะคะแม่เอมสู้ๆจ้าน้องหลิวรอดูเด้อหาเบิงเด้อเปิดวงเด้อผู้ใดนะคะ ที่อยากมาวันเปิดวงนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ เปิดวงของเราวันที่1นะคะ วันที่1ตุลาคมนี้นะคะใกล้สิฮอดแล้วนะคะเนาะค่าบัตร100 บาทนะคะแล้วก็ รับชมไลฟ์สดฟรีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศเนาะ
ทำท่าด้วย
ปีนี้คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะด้วยค่ะ อยากเห็นผู้ใดนะคะเนาะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะนะเดี๋ยวเอสภาพไปเบิง
ทีเข้ามาอีก
อยากมาวันเปิดวงสามารถมาได้นะคะ เปิดวงที่โรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟนะคะ อยู่ที่บ้านพักของเฮาเองนะคะเนาะห่างจากบ้านพักประมาณ 4 กิโลเมตรนี่เองนะคะเนาะก็คือเป็นโรงเรียนในชุมชนนะคะก็สามารถ เปิดวงนี้เฮากะ เป็นการเปิดวงการกุศลนะคะ เพราะว่าเปิดวงแล้วหักค่าใช้จ่ายต่างๆนานาแล้วก็คือ แล้วก็จะนำเงินเข้าสมทบโรงเรียนและก็วัดนะคะ ทุกปีเลยเฮาก็จะเฮ็ดแบบนี้ประจำทุกปีนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะคะ
ขอเข้ามานิดนึง
นางงามตู้กระจก น้องยีนนะคะ น้องยีนนะคะ เบอร์1หมายเลข2พี่ปูเปียวนะคะ หมายเลข3น้องเจลนะคะ เบอร์ตอง หมายเลข3นะคะ น้องตัวเล็ก โอ้หมายเลข4 <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนี่น้องปอนนะคะ สาวตัวท็อปแห่งวงการ วงการอย่าง วงการแลนด์ใหม่ นะคะ
ฝากแก้เป็นการบ้านด้วยนะผู้ชาย
น้องกิฟต์ค่ะ
ไม่ผ่านเพลงนี้
แฟนคลับถามหาว่าอยากเห็นน้องปอน้องกิฟต์ว่าสัน
อ่ะเริ่มตั้งแต่น้ำมันพายเคียวยืนหนึ่ง น้ำมันพายเคียวยืนหนึ่งเอวลั่นปัดใจสิเพ
อยากเห็นบิวตี้เอา บิวตี้ไปใส่
ลันเลยนะครับ
อ๋อบิวตี้ไปไหนแล้ว จะรันเพลงแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้พี่ระดานะคะ
น้องขอตั้งใจเลยนะ
น้องระดา น้องยีนคู่กันแน่จ้านะค่ายกันพะนะ
อย่าล้นตัวเอง ใจสิเพพยายามจับจังหวะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ดีๆ
นะคะ เหนื่อยไหมแม่ ปีนี้รับบทหนักบอ
บนนักดอกแต่แลนขึ้นแลนลง
โอ้ my god เวทีสูงอีหลีนะคะเนาะ นี่เวที ฉันรู้สึกว่าเวทีมันเป็นแคบๆกว่าเก่าเนาะ เป็นอะไรบ่รู้
พี่น้องบ้านเครื่องต่อเครื่องต่อเครื่องต่อเครื่องเขาขึ้นอยู่
เนาะ
เพิ่งเริ่มต้นนะคะทุกคน
เพิ่งเริ่มต้นมันคือมืดแถวะ เพิ่งเริ่มต้นเนาะ อันนี้คือเพิ่งได้จักเพลงเองสาม เพิ่งได้สามเพลง เอ้ยสี่สิ เหลืออีกหลายนะคะเนาะ ขนาดเพลงสองเพลงแรกนี้ยังแบบหนักขนาดนี้นะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หุ้ย
หนูเห็นแต่โดนแล้วค่ะ
รถเหลืองบ่
แต่
มา
วันเกิดบอส ตั้งแต่งานวันเกิดบอสคุณนะแมน
พร้อมนะ
เพลงอะไรคะ เพลงน้ำมันพายนะคะ เพลงแรกนะคะเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศกันเลย อุ้ยให้เบิ่งทางนี้มันกะสิมืด
น้ำมันพายเคียวยืนหนึ่งเอวลั่นปัดใจสิเพ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
พร้อมนะครับ
วันนี้จะไม่กินข้าวแลงนะคะ จะไปกินข้าวแลงแล้วก็ข้าวดึกก็สิบ่กินนะคะเนาะ เพราะว่าลดหุ่นอย่างจริงจังแล้วนะคะ ตอนนี้นะก็น้ำหนักไม่ลงแต่ว่าน้ำหนักเท่าเดิม น้ำหนักซ้ำเก่ากะถือว่าดีใจแล้วนะคะเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ
น้องขอตั้งใจรอบเดียวจบรอบเดียวจบเลยนะ มาครับ
คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
6 7ไปล็อก ก้มลงนะ
สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ทุกคนที่ยังรักและก็ยังติดตามน้องเอมแล้วก็ทุกคนในทีมงานนะคะ
สุด
ยืนเอาดอกแม่งไม่หลาย
ล็อกเออชาบ
รับแอดหนูแน่โอเคค่ะ inbox เฟซบุ๊กมาเลยนะคะ
กลางขา
เปิดเพลงค่ะ เปิดเพลงที่เราอัดไว้นะคะ เอมี่สู้ๆแม่ทิวสู้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผู้หญิงพร้อมนะผู้หญิงนะเรียกคนมาเด้อ
เสื้อชมพูใช่ค่ะอันนี้แม่ยุ้ยนะคะ เบิ้งแม่ยุ้ยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวดู blocking ด้วยนะ ล็อกล็อกโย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 กล็อก
แม่ยุ้ยมายืมคุ้มงานแล้วพี่น้อง เบิ้งหัวหน้า หัวหน้ากับมานั่งคุ้มงานนะคะเนาะ
ยัง ออกรอบสองรอบสองรอบสอง
อุ้ยแม่งไม่หลาย แม่งไม่หลายเว้ย ขออนุญาตมายืนตรงนี้นะคะ เพราะว่าแม่งไม่หลาย เต็มหัวเต็มหัวแล้ว
ไม่ใช่ เราช้า
พี่เจมส์จังอยู่นู่นนะคะ ตอนนี้เพื่อนซ้อมอยู่ค่ะหนูประกล้าเข้าไปอันนี้ หนูไม่กล้าเข้าไป ใกล้อันนี้นะคะ เพราะว่าคุณครูก็กำลังดูลายแล้วก็กำลังจัดบล็อกอยู่นะคะ
ผู้หญิงพร้อม
หลงรักทีมงานนี้มากๆเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กำลังที่ติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ใกล้จะถึงคิวน้องเอมแล้วนะคะ
ผู้ชายลงมา ผู้หญิงมาค่ะ
ฮะ ฝนลิน ไม่รู้จะตั้งโทรศัพท์ไว้ไหนอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5พร้อมขา
ติดตามตลอดนะคะขอบคุณนะคะ
สุด
อันนี้ก็จะเป็นการจำลองการร้องและก็การเต้นนะคะ
ยีด ปอน
เป็นสาวซาให้บ้านไผก็ว่าบ่ดี หาเลาะมองหันมองนี่ตูดกินเหล้าฟรีอย่างเดียว
รับ
ความเที่ยวยืนเจ้าเธอไปให้ ใจว่าทุกคนหัวใจต้องห้ามคน ขอเราไปให้ไหลหอกไหลมันโดนเดี๋ยวเจ้าทั้งคนเดียว
ฟรีค่ะ
บ่มีคนถือกล่องให้นะคะเนาะ
รับ
เป็นสาวเซฟเลบ่ได้มีหยังดีบ่ซัวก็อยู่นี่หันแล้ว แล้วแต่ผู้ใดสิมักบ่มักกะซา กะซา
ดี
แต่เสียงว่าไปรอกระเทยเสียงไปเจอไปเจออยู่บ้านได้จังใดหมู่เขามาบ่คันหาจังไห้แต่ก็ต้องไปกันเป็นทีม
กวาด
ทีมเวิร์ค
ล็อก ล็อก ล็อก
ความเคี้ยว
ยืดเงย ก้ม อย่าลืมเต้นรอบสองนะผู้หญิง
เป็นสาวเซฟเพลบ่ได้มีหยังดีมาสู้กันอยู่นี่หันแล้ว แล้วแต่ผู้ใดสิมักบ่มักกะซา
ลงสุดค่ะ
กะซา
ดี
เสียงว่าไปรอกระเทยเสียงประเจิดประเจออยู่บ้านเดี๋ยวจังไดหมู่เขามาบ่คันหาจังไห้แต่ก็ต้องไปกันเป็นทีม
ครั้งเดียว
ทีมเวิร์ค
มาค่ะ
พนะ
ล็อก ยั่ว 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 นานาบอกไปตรง ไปค่ะ ผู้ชายพร้อมนะ
ขออภัยในความเวียนหัวนะคะที่ตอนนี้บอสบอมีผู้ใดจับกล้องให้น้องเอมนะคะเนาะก็เลยถือเองมันก็ ว่างไว้เดี๋ยวบอก
ไปค่ะ
ได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ป
ผู้ชายพร้อมนะ
เปิดฟรี
ไปค่ะ
มีเจ้าพื้นคนได้บ่หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารให้มันเต็มที่
เช็ค
มาโชว์สเต็ปเต้นอาหารหากินเหล้าฟรี
1 2 3 4 5 6 7 8 1 3 5 6 7 8 1 2ล็อก 5 6 7 8ล็อกล็อกนิ่ง ล็อกล็อกเข้ม ไปค่ะ
โอ๊ย ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะทุกคน
ไป ล็อกนะ ล็อก
ไม่มีใครจับกล้องให้จริงๆค่ะ มันหันนี้มัน ก็เลยจะเวียนหัวนิดนึงนะคะเนาะ เปิดวงวันที่1ตุลาคมนะคะ เปิดวงวันที่1ตุลาคมนะคะเนาะ อยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกกอกหินเหล็กไฟนะคะ อยู่ที่บ้านพักของหมอลำแพรวพราวนะคะ สวัสดี 400 คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังลงซ้อมลงบล็อกเวทีนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะ ขอความกรุณาทุกคนนะคะ ทั้ง 416 ท่านนะคะ ฝากกดไลค์ให้น้องเอมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะมื้อนี้ก็ลงบล็อกเวทีเทื่อแรกนะคะเนาะ ลงบล็อกเวทีครั้งแรกนะคะ แบบว่าลงคร่าวๆซะก่อน เพราะว่าเพลงเราก็เรามี2ครูที่สอนเต้นเนาะเท่ากับคุณครูอีกท่านหนึ่งก็กำลังจะมานะคะกำลังเดินทางมานะคะ FC ทุกคนจ้าขอบคุณนะคะ อยากไปดูมาค่ะพี่ตุ้ยสู้ๆขอบคุณนะคะ รักพี่เอ็มนะขนาดเต้นอยู่ยังไลฟ์สดได้ <laughs> ขอบคุณนะคะ เต็มที่อีหลีพี่น้องปีนี้คือขึ้นเวทีปีแรกครั้งแรกแล้วก็รับศึกหนักเลยนะคะ ซึ่งน้องเอ็มนี่ ไม่เคยร้องเพลง ไม่เคยจับไมค์ร้องเพลงแม้แต่งานโรงเรียนหรือว่างานอะไรนะคะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นนะจักหน่อยนะคะเนาะก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน น้องเอ็มร้องเพลงม่วนขอบคุณนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แดนเซอร์นักดนตรีแล้วก็นักร้องของเราทุกคนด้วยนะคะ คือปีนี้เฮากับเต็มที่จริงๆค่ะ ปีนี้เต็มที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโชว์ชุดต่างๆนะคะเนาะ ท่าเต้นปีนี้เฮาก็คือพัฒนาขึ้นเหนือกว่าปีกายเยอะนะคะ นักร้องนะคะ เพลงนี้ก็จะเป็นพี่ระดากับคุณพี่แสงดาวนะคะ พี่เอ็มสู้ๆขอบคุณค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ดูไลฟ์สดครั้งแรกเลยดีใจนะจ๊ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นัตตีมาบอน้องเอ็มพี่นัทว่าจะมาอยู่นะคะวันเปิดวงนะคะวาสิมาอยู่เนาะ ตัวเล็กแบบแน่นอนมาก มันต้องใส่อารมณ์นะคะทุกคน เต้นเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงเต้นโชว์สนุกสนานนะคะคือต้องแบบใส่อารมณ์แบบเคี้ยวๆให้คักๆเนาะค่ะเนาะ เพลงนี้คือยั่วมากนะคะ สวัสดี500คนนะคะฝากกดไลค์ให้น้องเอ็มด้วยค่ะขอความกรุณาทั้ง500ท่านนะคะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไปพร้อมไป
ชอบน้องเอ็มมากขอบคุณนะคะดูคลิปไลฟ์ ตลอดจ้าขอบคุณนะคะ
พี่พร้อมยกมือสิเวนะ
ได้ดูก่อนใครสดๆแม่นค่ะ
5 6 7ไป1 2 3 4
ผู้ใดมาเบิง
เข้ามาอีก
ดูขนาดเบื้องหลังยังมวนขนาดนี้อันนี้คือ ถ้าวันจริงจะสนุกขนาดไหนทั้งใส่ชุดทั้งโชว์ทั้งเวที
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
อลังการมากค่ะปีนี้ แพรวพราวอลังการโชว์นะคะปีนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3
น้องการออกจากวงแล้วเหรอคะใช่ค่ะน้องการออกไปหาประสบการณ์ทำงานเงินเดือนประจำนะคะคือน้องการนี้นั่งกะจะกลับมาเต้นอยู่นะคะปีหน้าได้ยินข่าวว่าจังสี่เนาะแต่ว่าปีนี้คือนั่งอยากออกไปทำงานประจำอยากออกไปทำงานที่แบบ เป็นงานแบบว่าเป็นงานประจำเป็นกะนะคะน้องการก็เลยออกไปเบิ่งนะคะเนาะ กิฟปอนสู้ๆค่ะ
ไปค่ะ walking
เอากิฟเอลดีค่ะสวัสดี FC จากนอร์เวย์จ้าสวัสดีค่ะ ขนาดน้องเขาปวดขายังเต้นแบบจัดเต็มแม่นค่ะ ทุกครั้งที่จะดูไม่ใช่สดอย่างนี้จ้า พอดีใจที่สุดขอบคุณนะคะคุณพี่ ถ่ายให้ดูทุกวันเลยนะคะชอบมากๆติดตามตลอดนะคะขอบคุณค่ะ น้องเอ็มกาจะพยายามมาไลฟ์สดให้เบิงนะคะบ่อยๆนะคะแต่ว่าก็กลัวทุกคนเบื่อ
ออก ยืนตรงจุด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
โยก
ผู้ใดที่เบิ่งย้อนหลังนะคะเนาะดูย้อนหลังนะคะที่มาถึงตรงนี้นะคะก็อย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ
ก้าวหน้าค่ะก้าวหน้า
มงใหญ่มงยักษ์มงลงวงแพรวพราวสาธุค่ะคือจริงๆปีนี้นะเราพยายามตั้งใจจะทำให้พัฒนาขึ้นกว่าทุกปีนะคะคือเฮากับพยายามเฮ็ดแข่งกับตัวเจ้าของเองนะเนาะ ก็คือไม่อยากจะพยายามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเนาะกับเฮ็ดทำในวงของเราให้มันดีกว่าปีกายก็คือแข่งขันกับตัวเองนะคะเนาะเพราะว่าเราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานของวงอื่นนะคะก็คือถือว่าทุกวงนี่ทำดีที่สุดแล้วนะคะเนาะ วงเราก็คือพัฒนาพยายามพัฒนาผลงานเพื่อแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ก็คือพยายามพัฒนาขึ้นทุกปีไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นชุด รูปแบบเวทีดนตรีต่างๆนะคะเนาะก็จะทำให้มันถูกใจแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ผู้ใดมักฟ้อนมักม่วนมักลำมักคอนเสิร์ตเฮากะเอาทุกรูปแบบมาร่วมกันในวงของเฮานะคะเนาะ
ออกไปค่ะ ล็อกลง เปิดค่ะ ห้า
เลิศมากขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ปานหมอลำมูเลิศแห้งพะนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สู้ๆจ้าสู้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ พวกเฮานี่เห็นแฟนคลับแฟนเพลงนี่มักแล้วก็รอติดตามนี่พวกเฮาก็ดีใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแฟนเพลง ถ้าไม่มีแฟนเพลงก็คือไม่มีเราในทุกวันนี้นะคะเนาะก็คือ พวกเราก็คืออาศัยแฟนคลับนี่แหละค่ะ ที่ยังมีเฮาในซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็คือเพราะแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ยังรักยังติดตามยังคอยเชียร์ผลงานของเราตลอดนะคะ รับรองว่าปีนี้อลังการกว่าทุกปีแน่นอนค่ะ
2 3 4 5มาแล้วครับจบ โอเคครับ
โอเคค่ะ
น้องๆรวมค่ะ
ตอนนี้ก็คือบล็อกเสร็จแล้วนะคะ
รวมตรงกลาง นะครับ
บล็อกเสร็จแล้วนะคะ ช่วงแรกนะคะ บ่รู้ว่าจะได้บล็อกเพลงใดอีกเนาะคะเนาะแต่ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่าคุณครูก็ต้องกลับไปแล้วก็ไปทำงานนะคะ ครูก็ต้องไปเฮ็ดงาน เพราะว่าคุณครูทำงานอยู่ที่ตะวันแดงยโสธรนะคะ คุณครูของเราก็จะเป็นครูปุ๊กับครู ครูหนึ่งนะคะเนาะ วันนี้ลงบล็อกเวทีจักเพลง
เหนื่อยไหม
น้ำมันพาย4เพลงนะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดี550คนนะคะเนาะฝากกดไลค์ให้น้องเอมด้วยนะคะ
อื ม อ๋ออ่า
ชอบน้องเอมมี่ค่ะ
ก็โอเควันนี้ก็โอเค
น่ารักเสียงดีเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ดีครับพอดี ยังเหลืออีกนิดนึงก็คือเรื่องบล็อกเนาะที่ทุกคนอาจจะมีหลงมีเบอร์บ้างนิดนึงก็สำหรับครูเรื่องบล็อกอย่างเดียวเลยว่าตอนนี้ ยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องบล็อกแล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจในการเต้นรู้สึกว่าเหมือนจะบางคนขึ้นมามันยังรู้สึกเก่งๆอยู่ใช่ไหม
อะไรอ่ะ เอมมี่
เก่งใช่ไหมสำหรับคนใหม่อ่ะเก่งไหม
อิหยังเนี่ย
เออเพราะว่าแต่ว่าคนเก่าโอเคมากเลย รู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บแล้วมันก็มั่นใจในการขึ้นบล็อกเวทีตรงนี้เลย
บอส บอเล่นตุ้นลีดู
มันก็ดีเป็นเรื่องที่ดี เออ
คืออะไรอ่ะ ธีรพัฒน์โคตรพรหมคืออะไรคะ
เออ <laughs>
พิมพ์ภาษาลูมา
ยังเปรี้ยววะ
จับใจความว่าเอมี่อหย่างนี้
บอดอก
บ่เอมี่บ่เต้นหรือเปล่าบ่เล่นตุ้นบ่
บอเล่นตุ้น
บ่ได้เต้นหรือหยังหรือเปล่า
ลีตู้
บ่ได้เต้นตี
เต้นตีอ๋อ เต้นอยู่นะคะ เต้นเป็นบางเพลงเนาะค่ะเนาะ พึ่งน้อยสู้ๆนะ
ครูปูบอกไปแล้วเนาะวันนี้ว่าใคร
พี่พึ่ง
ว่าเหนื่อยไหมใครที่
พี่พึ่งอยู่ในห้องนะคะ
เต้นดีเต้นไม่ดีนะครับ อ่ะ
ตอนนี้คุณครูก็กำลังอบรมนะคะ
วันนี้คนที่เต้นไม่ดี นะครับ ออกมากิฟออกมา ปอนออกมา ออกมา
จะมีการลงโทษกันเกิด
แพรรี่ออกมา ครูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ตั้งใจ แพรรี่เล่นตลอดตอนครูบอกแล้วลายมันได้ไหม กิฟเหมือนกัน ปอนผิดตลอด ท่าเต้นก็ผิด ลืมบล็อกตลอด คุณไม่เข้าใจ ทำไมไม่ตั้งใจกัน
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ
แพรรี่ก็เล่นเล่นอยู่นั่นแหละ
น้องเอมดูผอมลงเยอะเลย <chuckles> ขอบคุณนะคะตอนนี้ก็กำลัง
เขาเหนื่อยกันหมด
ลดหุ่นอยู่นะคะเนาะ
เข้าใจไหม
น้องเอมดูเป็นคนมีทักษะการพูดดีมากเหมาะกับการเป็นพิธีกร
กิฟตลอดเลยคิดอะไรอยู่ทำไมผิดบล็อกผิดนู่นผิดนี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอายคนบนดอยนะคะเนาะ เอมี่ร้องกี่เพลงจ้า ประมาณ เดี๋ยวนับก่อนเด้อ แค่อยู่หนึ่ง แล้วก็ภาคแล้ว
เหนื่อยกันเหมือนกันหมดนะลูกให้ช่วยกัน
ก็ ช่วงเตย เพลงอันประมาณ4 เพลงนะคะเพลงเต้ยไม่รู้ว่าหนูจะร้องเพลงอันหยังเกาะ
น้องแพรมีอะไรไหม
ลมสานะคะน้องเอมเรียกพี่แพรวก็ให้หนูร้องลมสานะคะ แต่ว่า
ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจซ้อมนะคะ แล้วก็
ปีนี้อาจารย์ดนตรีเปลี่ยนเพลงของหนูเป็นเพลง
อยากให้ทุกคนรักษามาตรฐานของตัวเองนะคะเพราะว่า
เกี่ยวข้อดอรอแฟนแล้ว
ทุกคนมีดีนะคะ ทุกคนมีดีในตัวเอง
ตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะที่คุณครู
บอกเลยว่าปีนี้ไม่มีใครยอมใครนะคะ ไม่มีใครยอมใครจริงๆ
ดุนะคะคุณครูปกติคุณครูก็บ่ได้ดุเด้อพี่น้อง
จากที่
แต่วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพี่แพรรี่นะคะทุกคน
ปีกายนี่เต้นเบาเต้นคอยแต่ว่าปีนี้ถือว่า พัฒนานะคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ
พัฒนาได้ดีมาก
ทุกคนรอดูนะคะฝากติดตาม
แล้วก็เด็กใหม่
รอติดตามเด้อ
ทุกคน แมทธิวเต้นล็อกไลน์ดีมากนะคะ เต้นล็อกไลน์ดีมากแมทธิว
มีฮอด FC ลุงพล
โซฮอตอยากให้ล็อกไลน์กว่านี้นะลูกอย่าหวานเกินไปนะคะ พยายามแบบล็อกไลน์นะคะแมทธิวกับ รู้สึกว่าบ่เคยผ่านวงใหญ่มากแต่ว่านั่งกับแบบว่า
อันนี้ไม่ใช่การดุนะคะ เป็นการแกล้งๆแบบเซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่า
ล็อกไลน์ได้เก่งนะคะแต่ทุกคนก็เก่งนะคะทุกคนก็เก่งทุกคนก็เก่ง
เป็นวันเกิดของพี่แพรรี่พี่วินตลกสาวประจำวงนะคะ
ก็ถือว่า
จักหน่อยน้องเอมก็สิลงไลฟ์ให้คนอื่นได้ถ่ายคลิปนะคะเนาะ
มีความแบบ
เพราะว่า น้องเอมก็บ่อยากจะเอาเปรียบคนอื่นแบบว่าแบบอุ๊ยเอมี่ถ่ายคลิปเอมี่ไลฟ์สดแล้วแบบเขาก็ไม่อยากดูคลิปช่องคนอื่นน้องเอมคือบ่อยากให้ทุกคนมาแบบว่าแบบไม่อยากให้เพื่อนๆในวงแบบว่าเขารู้สึกแบบนี้น้องเอมก็สิ
มีความตั้งใจมีความตั้งใจ แล้วก็ ถือว่าทุกคนก็รู้สึกว่าตื่นเต้นบอ คือ
ก็จะลงไลฟ์ก่อนให
กังวลอะไรหรือเปล่าจังสินะแต่ว่าที่จริงทุกคนก็คือว่าแบบ
้ เพื่อนๆเขาถ่ายคลิปกันนะคะ
ถือว่าเป็นมืออาชีพได้เลยทุกคนนะคะ
ก็คือเว้าง่ายๆก็คือแบบว่าแบบ
แต่ว่า
บ่อยากให้ทุกคนมามองว่าน้องเอมกันซีนจั่งซี้นะ <laughs> ก็เลยแบบว่าจะลงไลฟ์ก่อนนะคะ
รู้สึกว่าบางคนก็สิมีความกังวลบ่เวลาขึ้นบนเวทีแล้วจังซี่
ในช่วงที่เขาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แพรรี่นะคะ
ก็สิมีความกังวลในท่าเต้นบ่จังซี่นะบางทีก็
คือจั่งมื้ออั่น วันที่
บ่ยิ้ม
ถ่ายโปสเตอร์นะคะ น้องเอมก็
ใส่อารมณ์ได้เต็มที่
ลงไลฟ์ไวนะคะ ก็ต้องขอโทษหลายๆนะคะเนาะคือน้องเอม
หรือว่าท่าเต้นบ่แม่นจังซี่
อยากเปิดโอกาสให้ เพื่อนๆได้เขาได้ถ่ายคลิปด้วยได้คลิปนำจั่งซี้นะ
หรือยังไง
คือน้องเอมก็
มีความรู้สึกจั่งใด
บ่อยากจะมาแบบว่าให้กล้องมันตำกันเดี๋ยว
ในวันนี้นะคะ ที่รู้สึกว่า
ย้า
บนเวทีวันนี้รู้สึกยังไง
นหมู่เพิ่นสิอึดอัดจั่งซี้นะหนูก็เลยเป็นห่วงความรู้สึกเขา
มีความกังวลหยังบ่ กังวลอะไรไหมคะ
อืม ไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่พะนะไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่พะนะ
กิบ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวน้องเอมจะให้ดูช่วงอีกช่วงหนึ่งนะคะแต่ว่าจะ
ปอน
อีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ
กังวลอะไรหรือเปล่า
พี่วินกำลังสิฮ้องแล้วนะคะก้มหน้าแล้ว
ท่าใดที่บ่ได้หรือว่าบ่มั่นใจนะคะ ช่วงใด ที่เฮาว่าง
เบิ่งพี่แพรรี่
เรามีเวลาว่างเยอะเพราะว่าครูเข้า บ่ายสอง เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยย้ำเสมอว่าประมาณเที่ยงหรือเที่ยงครึ่งหรือว่าก่อนครูมาคืออยากให้ร่วมก่อน
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าจะมารวมตอนที่ครูมานะคะ อยากให้ร่วมก่อน ตองนี่จำท่า บ่ค่อยแม่น จำท่าไม่ค่อยแม่น พยายามนะคะ พยายาม อะไรที่บ่ได้ก็คือต้องถามคนที่แบบเธอท่านี้ฉันบ่ได้ เพลงนี้ฉัน บ่มั่นใจใน ตรงนี้จังซี่นะ
มีค่ะ มีแน่นอนนะคะ
แล้วก็แพรรี่
มีเค้กแน่นอนค่ะ
อยู่มาหลายปีนะคะ อยู่มาหลายปี หลายปีก็มู
รอชมคลิปทางช่องหลายๆช่องทางด้วยนะ
ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับเต้นข้างหน้าข้างหลังนะคะ
รอชมคลิปช่องปอนกิฟ Channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ปอนกิฟก็กำลังอันนี้เซอร์ไพรส์อยู่นะคะทุกคน
พี่ร้องไห้พี่แพรรี่ร้องไห้แล้วนะคะ
พี่วินหายแล้วนะ
ครูให้ใครอยู่จุดไหนก็คืออยู่จุดนั้นนะคะ รักษามาตรฐานของตัวเอง
ตื่นเต้นแทน
และก็รักษาหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ครูเพิ่น ให้ไผอยู่จุดใดนั่นก็คือว่าครูเพิ่นมั่นใจแล้วว่าความสามารถศักยภาพของเธอ
กอด
ศักยภาพของเธอนะคะ
ไว้ละ เราต้องลุกเราต้องลุก
แสดงว่าเธอมีศักยภาพ คนหนึ่งที่ครูมองเห็นความสามารถของเธอ ถือว่าครูให้ความสำคัญแล้วก็เล็งเห็นว่าเธอน่ะทำได้ เธอสิว่าเธอสิมาเต้นข้างหลังอยู่ข้างหลังก็ได้
คร่าวๆนะคะทุกคนให้เบิ่งคร่าวๆพอนะคะเนาะแต่ว่าก็อยากให้
อย่าเป็นคนแบบนี้
ทุกคนรอติดตาม
ไม่ชอบ
รอติดตามช่องทุกคนช่องปอนคลิปด้วยนะคะ
อยู่มาดนกโมสมควรที่จะตั้งใจมากกโม
ช่องแมทธิวด้วยนะคะทุกคนรอติดตามด้วยเด้อ
พี่มอบหมายอะไรให้เธอบ้าง
รอติดตามด้วยนะคะทุกคน
ให้ดูแลเด็กใหม่ทุกคนเป็นหน้าที่ของแพรรี่ ให้ดูแลเรื่องงานโชว์
ยกโป้ให้เลยค่ะ
พี่มอบหมายให้เธอ
ยกโป้ให้เลย
Happy birthday to you. Day to you. Day to you.
เด
Day to you.
Birthday.
Happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ปิดได้เลยปิดได้เลย
โอเคค่ะ ช่วงอวยพรน้องเอ็มจะให้ทุกคนดูในช่องติดตามฝากติดตามช่องกิฟปอน
โอ้อีหลาคุณแพ ง
Channel แล้วก็
เอาเป่าก่อนลูก Happy birthday to you.
ช่องทุกคนในทีมงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ น้องเอ็มก็สิให้เบิ่งประมาณคร่าวๆนะคะเนาะรอนะคะ
ฉันไม่ชอบ
ทุกคนรอติดตามคลิปทางช่องปอนกิฟ Channel นะคะ แล้วก็
เอ
ช่องแมทธิวด้วยนะคะ
อ
ตอนนี้ก็มีหลายช่องที่ไทยนะคะเนาะก็โอเคค่ะ
คุณเพลงคุณเพลง
อย่าลืมนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ
กูว่าแล้วมันสิให้ เอาคุณนึงก็ให้
ให้ทุกช่องที่ลงคลิปในวันนี้แล้วก็ทุกคนในทีมงานอย่า
คุณหนึ่งไม่น่าทำแบบนี้เลย
ลืมฝากติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักแฟนคลับทุกคนค่ะ
อย่าให้ลูกมันผู้ให้